ร้านกาแฟที่เปิดเป็นคาเฟ่ชื่อหับเผยครับอยู่หน้าเรือนจำจังหวัดพิจิตรบนถนนศรีมาลาเขตเทศบาลเมืองพิจิตรมีพนักงานสาวสวยคอยผลัดเปลี่ยนกันหมุนเวียนมาทำหน้าที่ครับซึ่งก็เป็นผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดพิจิตรภายในคาเฟ่เนี่ยมีเครื่องดื่มหลายอย่างคุณผู้ชมมีชากาแฟน้ำปั่นจากฝีมือของบาริสต้าผู้ต้องขังเองโดยคัดสรรเมล็ดกาแฟคุณภาพและก็เครื่องชงกาแฟที่ได้มาตรฐานนะครับรสชาติก็เหมือนกับกาแฟในปั๊มดังเลยคุณผู้ชมแต่ว่าราคาไม่แพงเลยครับเริ่มต้นแค่แก้วแก้วละสามสิบห้าบาท นอกจากนี้ครับมีขนมเบรกต่างๆอีกหลายชนิดให้เลือกรับประทานกันด้วย โดยขนมที่เป็น signature ของร้านนะครับก็คือเรียกว่าผลิตเท่าไหร่ก็ขายหมดนั่นก็คือขนมเปี๊ยะ แล้วก็มีสินค้าอื่นๆทั้งงานถักร้อยงานไม้วางโชว์เอาไว้จำหน่ายครับซึ่งทั้งหมดนี้ผลิตโดยผู้ต้องขังที่ต้องการฝึกอาชีพในเรือนจำจังหวัดพิจิตรส่วนภายในร้านก็ยังตกแต่งอย่างสวยงามนะครับมีจุดเช็คอินถ่ายภาพที่บรรจงสร้างสรรค์ไม่แพ้กับคาเฟ่ดังๆของผู้ประกอบการภายนอกนะครับที่สำคัญสินค้าที่อยู่ในคาเฟ่ทุกชิ้นที่คุณผู้ชมเห็นนี่ครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้บาร์น้ำถ้าลูกค้าผ่านไปผ่านมาชอบชิ้นไหนขายทั้งหมดเลยครับเลือกซื้อได้หมดเลยตอนนี้ลูกค้ามีทั้งประชาชนที่ผ่านไปมาแล้วก็มีญาติที่เข้ามาเยี่ยมผู้ต้องขังเองที่เข้ามาอุดหนุนกันไม่ขาดสายเลยครับที่มาของชื่อคาเฟ่คำว่าหับนะครับเป็นภาษาโบราณก็คือการปิดประตูเรือนจำในช่วงเย็นและเผยเนี่ยก็คือการเปิดประตูเรือนจำในช่วงเช้าครับเพื่อนำผู้ต้องขังออกมาทำกิจกรรมภายนอกซึ่งสมัยก่อนเนี่ยจะเรียกกันว่าประตูหับครับ